รีบกลับมาแบบนี้ มีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าลูก
เอ้าก็ คิดถึงแม่กลับมาไม่ได้หรอ นี่ นายนักกัน เป็นเพื่อนหนูเองจ้ะ
แม่นีนี่น้ำมาแล้ว
สงสัย จะพามาเปิดตัว
ขอบคุณนะครับ
พ่อแม่จ๊ะ พอจำได้ไหมจ๊ะปีที่แล้วนี่ให้พี่ปูลมส่งเอกสารกลับมาที่บ้านหลังหนึ่ง
อ๋อ จำได้ลูกไอ้ที่เป็นไอ้กระดาษเก่าๆอะนะ
อยู่ไหนจ๊ะ
มันเปียกน้ำพังไปหมดแล้วลูก
แล้วคุณพ่อกับคุณแม่จำได้ไหมครับว่าในลังนั้นนอกจากกระดาษแล้ว มันมีอะไรอีก
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ย มีนะ ถุงที่มีหินสีไงแม่
โอ้ยจริงด้วยพ่อ แม่ยังบ่นเลยนะว่าแกจะส่งไอ้หินพวกนี้มาทำไมเนี่ย
แล้วไอ้ถุงหินสีนั่นอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่นี่ไง
ไหน
มีเพชรดิบบ้างไหมคุณ
เดี๋ยวส่งให้บัวดูทีละชิ้นว่ามีหรือเปล่า
หินที่หนูส่งมาครั้งก่อนมีแค่นี้เหรอจ๊ะพ่อ
จ้า มีเท่านี้แหละ
นี่ตกลงพวกแกหาอะไรกันแน่เนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะแม่พอดีมีหินของเพื่อนหนูติดมาอยู่ด้วยนะจ๊ะ
ถ้างั้นก็หาดูเอาเองก็แล้วกันนะ ก้อนไหนจะได้ไปคืนเขา
ใช่เอาของที่ไม่ใช่ของเรามาเนี่ยนะมันบาปนะลูกต้องใช้คืนเขา10 เท่าเลยนะ
สองแป้ง เข้าแป้งกันเถอะลูกไป แบบแม่
ซนจริงๆเอาไปโรยตู้ปลาเขาหมด
ปล่อยให้พี่เขาหากันเอง
โอ้ ยายไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
BUGABOOINTER